สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ <coughs> โอ้เสียงจะเปลี่ยนนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชม เนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยน เสียงเพี้ยนเลยครับ อ่าวันนี้พามาดู กองทัพดีวิรอนครับ วันนี้เหวี่ยงดินนะช่วยกันเหวี่ยงดินเพราะว่ารถสิบล้อลงไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าฝนตกทุกวันเลยครับตอนเย็น สิบล้อยังลงไม่ได้นะเลยช่วยกันเหวี่ยงดินเก็บงานในด้านมุมนี้ก่อนครับติดถนนเนี่ย ติดถนนชลประทานนะ ในคลิปนี้ต้องขออภัยเสียงท่านผู้ชมไปก่อนครับ เพราะว่า ไม่สบายครับไม่ไม่ถึงกับไม่สบายหรอกไอ แล้วเสียงหายครับ อากาศเปลี่ยน นี่ ดูการเหวี่ยงดินไปก่อนครับ มีซานี่อยู่คันหนึ่งนะด้านนู้นซานี่คันเดียวในทีมงาน ลงไปถ่ายยังไม่ได้นะไม่รู้จะลงไปยังไงครับนี่ มุมนี้ก็ดีวิรอน ดังเดิมก็ชื่อโดซานครับ ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ๆไม่ได้เปลี่ยนค่ายนะเป็นค่ายเดิมแต่เปลี่ยนชื่อครับ เป็นดีวิรอน จากโดซาน นะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเกาหลีนะครับ อ่าครับ วันนี้ก็มีแต่แมคโครนะครับต้องดูดูแมคโครไปก่อน นี่ ฝนไม่มาก็พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้วครับสิบล้อเรา เหวี่ยงดินดูดูการอุ้มดิน เมื่อกี้หนึ่งจุดสองคิวครับ หวานคิวเสร็จเสร็จ ขอเข้าร่มหน่อย เสียงยังหายอยู่ โลท่ายืน ทำแนวขั้นดินนะครับช่วยกันเหวี่ยงขึ้นมา เหวี่ยงตรงส่งต่อกัน ขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่เข้ามากดติดตามรับชม ในช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ ก็เป็นกำลังใจให้ ช่องเราได้ทำคลิปดีๆให้ดูเรื่อยๆครับ ท่านที่ใจรักในด้านรถขุดครับ รถสิบล้อ ก็จะ พยายามถ่ายให้ดีที่สุดครับมีอะไรแนะนำได้ครับเม้นเข้ามาแนะนำใต้คลิปเราได้เลยครับ โอ้เสียงทำไมวาบ นี่ เดี๋ยวไปชมมุมนู้นกันครับมุมนู้นยืน ในมุมนู้นก็เหวี่ยงเข้ามุมแล้วครับ ช่วยกันเหวี่ยงเข้ามุม สี่คันครับด้านนู้น เป็นสองร้อยยี่สิบสองคัน แล้วก็สองร้อยอีกสองคันครับ สองร้อยยี่สิบนี่เป็นรถใหม่เลยนะ ใหม่ป้ายแดงถอดด้ามเลยครับ <coughs> เดี๋ยวหาทางเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดู เพราะตอนนี้เสียงหายครับวันนี้ <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ หาก เอฟ ซี ท่านใดพบเห็นช็อตสวยๆเขตบุรีรัมย์บุรีเรา ก็โทรบอก ช่องอ๊อดดั้มซิ่งได้ครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ชมกัน เบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวจะใส่ไว้ได้ด้านล่างนี้ครับ นี่ครับ ติดต่อหาเราได้ครับ ชมไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ เปลี่ยนมุมมองครับมาถ่ายในด้านนี้ให้ดูกัน เหวี่ยงมาเรื่อยๆครับ ส่งต่อกันนะ เป็นภาพที่น่าดูครับ เดี๋ยวจะถ่ายหลายๆมุมให้ดู กองทัพดีวิรอนครับ นี่ เอาเท่าแก่มาครับเท่าแก่มา เราเจอเท่าแก่เด่นครับ ป้าเด่นเราไอ้ ไปเอารถมาลงเอารถเรามา บอกทีมงานเรามาเลย ทีมงานลุยเลยแล้ว <laughs> ไอ้อุ้งอุ้ง ลงมา
มาเก่งที่เมียครั้ง
นี่ มาดูด้านบนครับเป็นสองร้อยนะตัวนี้นะ ดีวิรอน นี่ สองคันนี้เป็นโฉมใหม่ครับสองร้อยยี่ โฉมใหม่เลยนะ สุดจัดครับ นี่ครับ ฝากติดตามครับ YouTube ป๋าเด่นเรา เหวี่ยงดินกองครับ สวยงามนะดีวิรอน เหวี่ยงส่งต่อกันครับนี่ เรียงกันมาเลยหนึ่งสองสาม ส่งต่อกันมาเรื่อยๆครับ นี่ คันนู้นจะส่งขึ้นมาครับ มาให้คันนี้คันนี้ก็จะส่งต่อขึ้นมานี่ เหวี่ยงต่อมากองไว้ตรงนี้ครับอันนี้ก็จะตักขึ้นมานี่ครับนี่นี่นี่ ตักมานี่ นี่ทำงานกันเป็นทีมครับ นี่ เหวี่ยงมาไว้ตรงนี้ปั๊บนานแล้วก็มาเอาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ตรงคันนู้นครับส่งมาตรงนี้ครับนี่ นี่ นี่ส่งต่อกันครับ นู้นคันแรกก็จะส่งขึ้นมาคันที่สองนี่ครับ นี่ ถือว่าทำงานกันเป็นทีมดีมากครับ มีการวางแผนงานกันนะ ไม่ใช่จะทำกันไป ทำเพื่อครับต้องต้องวางแผนงานงั้นงานไม่เดินหน้านะ ไอ้อุ้ง ไอ้อุ้งอุ้ง เอาครับชมไปเรื่อยๆครับ อ่ะ เอ่อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ